กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าบ่าวบี้คนหนองบัวเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้เราได้มีโอกาสออกมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะโอเคมื้อนี้เราก็สิมาเปิดคลิปอยู่ที่แถวไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะคือว่าเราก็มีความสงสัยเนาะพี่น้องที่ว่าหลายครั้งเนาะที่เรามาไอคอนสยามแล้วเนาะแล้วก็ครั้งนี้เราสิมาถ่ายรีวิวหรือว่าสถานที่ในไอคอนสยามให้เบิ่งนำกันเนาะถือว่า ทั้งที่สถานที่เนาะคือนักท่องเที่ยวหลายแรงแหล้วพี่น้องแล้วเป็นหยังเนาะคือความตะลึงของเอ่อบ่าวลาวหรือว่าบ่าวบี้เนาะที่ว่าได้มาเห็นไอคอนสยามทุกๆครั้งเนาะเป็นหยังคือว่าแต่ครั้งเราที่มาเห็นนี่เราคือแบบว่าเห็นสถานที่หรือว่าพื้นที่แถวนี้เนาะถือว่าด้านหลังด้านหน้าแถวท่าเรือนี่เนาะคือมีความสะอาดสวยงามแรงเนาะพี่น้องคือว่าเราก็ยังสงสัยว่าเป็นหยังคือยังสะอาดขนาดนี้นะพี่น้องอ่าทั้งที่ว่านักท่องเที่ยวนี่ก็ว่าแต่ละมื้อนี่มาเต็มเนาะหรือว่ามาหลายพันหลายหมื่นคนเนาะที่ว่าเขามาเที่ยวแถวไอคอนสยามเนาะคือฝั่งนี้ก็เป็นตึกไอคอนสยามเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นนี่เนาะตึกคอนโดอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องอยู่แถวนี้เนาะแต่ฝั่งมื้อนี้ก็เป็นอ่าท่าเรือเนาะพี่น้องนี่เนาะแต่เราสงสัยคือนี่ตามสถานที่เนาะเดี๋ยวเราสิย่างให้เบิ่งว่าแต่ละหม้องเนาะแต่ละจุดของไอคอนสยามคือนับตั้งแต่เศษใบไม้บ่ต่างๆเนาะหรือว่าเศษอาหารที่ว่านักท่องเที่ยวเอามาถิ้มนี่แทบสิบ่มีจักชิ้นเลยเนาะคือเราสงสัยและตะลึงแรงเนาะที่ว่าเป็นหยังคือมันสะอาดได้ขนาดนี้เนาะทั้งที่ว่านักท่องเที่ยวนี่ถือว่ามาแต่ละมื้อมาเยี่ยมมาเยือนมาเที่ยวนี่แต่นักท่องเที่ยวก็มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเบิดเดะพี่น้องเนาะมาเที่ยวนี่เป็นหยังคือว่าสถานที่นี่ว่าคนมาหลายที่สุดแต่ว่ามันเป็นหยังคือว่าสะอาดงามแท้เนาะคือว่าเบิ่งมุมใดก็คือว่าสะอาดงามตาเบิดทุกอย่างนะที่ว่าเขาคือว่ารักษาความสะอาดหรือว่าเป็นที่ว่าประเทศไทยที่ว่ามีกฎเข้มงวดบ่หรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะให้กับนักท่องเที่ยวที่ว่ามาเยี่ยมมาเยือนสถานที่ต่างๆที่ว่าอ่าน่าสนใจหรือว่าสถานที่นักท่องเที่ยวและรวมแหล่งรวมคนทั้งโลกเนาะที่มาอยู่จุดนี้คือโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิย่างให้เบิ่งเนาะนี่คือแบบอย่างที่ดีเนาะ คือเราเห็นนักท่องเที่ยวถือว่ามีทุกจุดทุกบ่อนเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือสถานที่นี่คือ คือว่าลานแถวท่าเรือบ่หรือว่าคนย่างย่างมาถ่ายรูปเล่นเนาะคือมันสะอาดแรงนะคือบ่มีขี้เหงื่อเลยจักอย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะคือว่าบ่มีแบบที่มันเป็นที่ว่าเป็นรกเป็นหยังบ่มีเลยคือสะอาดงามตาเนาะคือเพิ่นเฮ็ดได้คักแรงจนถือว่าบ่าวลาวยังตะลึงเลยกับสิ่งที่ว่าเราเห็นนะ คือบ่น่าเชื่อว่าสถานที่แบบที่ว่ามีคนหลายๆแต่แบบยังรักษาความสะอาดหรือว่าความสวยงามไว้อย่างที่ว่าสุดยอดแรงนะพี่น้องคือว่าเบิ่งด้านที่ภาพเนาะนักท่องเที่ยวนี่ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศเบิ่งทุกมุมเนาะที่ว่ามันมีนักท่องเที่ยวยืนหรือว่าคนอยู่หลายๆแต่มันบ่มีเศษขยะแม้แต่เศษหนึ่งยังบ่มีเลยพี่น้องเนาะคือว่าเห็นตามที่บ่าวบี้ถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่เนาะประมาณนี้เนาะนี่เนาะคือตอนนี้มันก็น่าจะจัดเตรียมงานใส่ตรุษจีนแต่บ่รู้ว่าตรุษจีนนี่มันถึกมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะคือนักท่องเที่ยวหลายแรงอีหลีนี่เด้อเราสิย่างให้เบิ่งเนาะภายในบริเวณอ่าไอคอนสยามเนาะทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือเพิ่นก็จัดงานหรือว่าสวยงามเนาะจัดตกแต่งไว้เนาะคือที่เราเห็นนี่มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเนาะต่างชาติเบิดที่มาถ่ายรูปหรือว่ามาเที่ยวย่างหรือว่าเดินห้างแถวนี้เนาะคือสิเนาะสิถ่ายบริเวณรอบๆตามสถานที่เนาะทางนี้จะเป็นทางระบำใต้น้ำเนาะที่เพิ่นจะแสดงในประมาณหนึ่งทุ่มบ่โดยเนาะที่เราเคยเห็นก่อนๆที่เราเคยมานะพี่น้องนี่เห็นบ่แนมไปแต่ละจุดนี่คือสะอาดแรงนะบอกเลยว่าสะอาดเนาะนี่เวียนไอคอนสยามประมาณนี้เนาะบ่เห็นเลยนะเศษที่ว่าเป็นขยะเนาะเศษอาหารหยังหรือว่าตุกน้ำตุกหยังหรือว่าขวดน้ำเนาะที่เขากินแล้วเขาสิมาถิ้มหยังบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะคือนักท่องเที่ยวก็แบบว่ารักษาความสะอาดได้ดีแรงอีหลีเนาะคือสมกับเนาะสถานที่ว่าคนทั่วโลกเนาะหรือว่ารวมคนทั่วโลกมาอยู่หม้องนี้เนาะแต่มันก็เป็นสถานที่ที่ว่าสะอาดแรงนะพี่น้องนี่คือมีแต่นักท่องเที่ยวเลยเนาะเต็มเลยก็เห็นนักท่องเที่ยวเนาะฝั่งนั้นก็นี่เรือก็แล่นปกติตลอดเลยเนาะ นี่เนาะแม้แต่ในน้ำยังเศษยังบ่มีเลยเนาะเศษอาหารหรือว่าเศษขยะอิหยังต่างๆเนาะคนกำลังเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเนาะตามสถานที่ต่างๆหรือว่าท่องเที่ยวแถวเขตไอคอนสยามเนาะคือว่าหลายแรงอีหลีอืมประมาณนี้เนาะนี่เลย คือย่างไปมุมใดก็มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมเราก็มาอีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งของไอคอนสยามเนาะคือเศษขยะตามที่เราเว้ามานี่มันบ่มีเลยเนาะคือเฮ็ดให้เราตะลึงแรงอีหลีตามสถานที่ที่ว่ามันคนหลายๆนี่แทนที่ที่ว่าโอ้เรานึกในในความคิดเราเนาะมันจะแบบว่าขยะมันจะหลายนะพี่น้องแต่ที่จริงแล้วมันคือขยะแทบสิบ่มีเลยนะนี่เนาะคือคนก็หลายหลายทุกมื้อแต่ว่าเราก็ยังตะลึงหั้นนะตามที่เราเว้าไปเนาะในแต่คลิปคือเรามุมใดก็ถือว่าสุดยอดแรงอีหลีเนาะสะอาดงามตาแรงอีหลีสมกับเป็นที่ว่าแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเนาะและศูนย์รวมของคนทั้งโลกไว้อยู่ที่ไอคอนสยามเนาะพี่น้องคือว่าหลายแรงอีหลีแต่โดนเราโดนเราก็บ่ได้เข้ามานี่โดนเติบเลยเนาะเรามาเห็นมื้อนี้แฮ่งสุดว้าวเลยพี่น้องถึงสถานที่เนาะที่เขาจัดงานตลอดแบบนี้เนาะแล้วเป็นหยังขยะคือมีน้อยเนาะคือเรายังตะลึงเลยโดนๆเรามาเห็นเทื่อหนึ่งหั้นนะคือว่าสุดยอดแรงประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ตามภาพบรรยากาศเลยที่เราได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะนี่เนาะบรรยากาศประมาณนี้เลยเด้อ
พี่สาวเดินอีกครับเดินเดินมาทั้งคู่เลยครับ โอเคครับ
นี่เนาะนักท่องเที่ยวหลายแรงเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่มาเทิงลูกเนาะมีเทิงลูกเทิงอันหลายแรงมามาเที่ยวเป็นแบบแบบครอบครัวส่วนหลายจะเห็นคนจีนเนาะคนญี่ปุ่นนี่หลายแรงอีหลีนี่ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะเฮามาถ่ายความตะลึงหรือว่าความสวยงามในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของในประเทศไทยที่ว่ามีความจบความงามเนาะที่ว่าสะอาดงามตาเนาะคือไอคอนสยามพี่น้องเนาะอ้อสุดยอดแฮงพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเด้อทุกการรับชมทางช่องอ่า เข้ามาชมทางช่องบ่าวบีคนหนองบัวพี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ช่องบ่าวบีนี่เด้อพี่น้อง